สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกประเด็นธรรมะที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่เอ่อต้องบอกว่าท้าทายความคิดมากๆเลยค่ะ มาจากประธานสูตร ที่พระพุทธองค์ท่านตรัสถึงความเพียรพยายาม ที่แบบทำได้ยากมากๆในโลกมีอยู่สองแบบหลักๆ ซึ่งมันต่างกันมากจนชวนให้สงสัยเลยนะคะว่า เอ๊ะทำไมถึงเป็นอย่างนั้น เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาดูกันค่ะ ว่าความเพียรสองอย่างเนี้ยคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมแค่การให้ทานถึงถูกเปรียบว่ายากเหมือนออกรบเลย แล้วก็ไอ้คำว่าอุปธิที่การละทิ้งมันเนี่ยถูกยกให้เป็นความเพียรขั้นสุดยอดมันคืออะไร เราจะมาลองแกะลองสกัดแก่นสำคัญจากคำสอนนี้ให้เข้าใจง่าย ๆ กันค่ะ
ครับ เป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากเลยนะครับ เพราะมันช่วยให้เราเข้าใจมุมมองพุทธศาสนาต่อเรื่องเอ่อความพยายามในชีวิต ซึ่งมันมีมิติที่ต่างกันจริง ๆ ครับ ระหว่างการใช้ชีวิตแบบทางโลก กับการปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นไปเลย
น่าสนใจมาก ๆ ค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะ ความเพียรที่ว่าทำได้ยากสองประการในประธานสูตรเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับ ในพระสูตรท่านจำแนกไว้ชัดเจนเลยครับ ประการแรกก็คือ ความเพียรของเอ่อคฤหัสถ์คนทั่วไป ผู้ครองเรือนนี่แหละครับ
ค่ะ
ในการแสวงหาโภคทรัพย์ คือหาเงินหาทอง ทรัพย์สินต่างๆเนี่ยด้วยความชอบธรรมนะครับ แล้วก็นำมาแบ่งปันให้ทาน โดยเฉพาะปัจจัยสี่นะครับ คือเครื่องนุ่งห่ม อาหารที่อยู่อาศัยแล้วก็ยารักษาโรค ให้แก่ใคร ก็ให้แก่สมณะชีพราหมณ์ หรือว่าผู้ที่ขัดสนต้องการความช่วยเหลือจริง ๆ
อ๋อ ก็คือการหาเลี้ยงชีพสุจริต แล้วก็รู้จักแบ่งปันให้ทานนี่เอง ฟังดูเผินๆ เหมือนเป็นเรื่องพื้นฐานของคนดีทั่วไปเลยนะคะ แต่ทำไมถึงถูกจัดว่าทำได้ยากเหรอคะ
นั่นสิครับ ฟังดูเหมือนไม่น่าจะยากอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ในคัมภีร์อรรถกถา คือคำอธิบายขยายความพระสูตรนะครับ ท่านให้เหตุผลไว้น่าคิดมาก ท่านถึงกับเปรียบเทียบว่า แค่การให้ของเล็กๆ น้อยๆ นะครับ เช่น ให้เศษผ้าเก่าๆ ขนาดแค่สี่ศอกเอง หรือให้ข้าวสารแค่กำมือเดียว หรือสร้างศาลาเล็กๆ หลังคามุงด้วยใบไม้ หรือให้ยาพื้นๆ อย่างแบบน้ำมันเนยใสนิดๆ หน่อยๆ การที่เราจะตัดสินใจลงมือให้สิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองเนี่ย ท่านบอกว่าทำได้ยากจริง ๆ ครับ
ยากขนาดไหนคะอาจารย์ พอจะมีภาพเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆไหมคะ
มีครับ ท่านเปรียบเลยว่า ยากเหมือนการกรีธาทัพเข้าสู่สงคราม
ฮะ สงครามเลยเหรอคะ
ครับ สงครามที่แบบประชิดติดพันกันในสนามรบเลยทีเดียว
โห ฟังดูรุนแรงมาก แค่การให้ของเล็กๆ น้อยๆ เนี่ยนะคะ มันมีความต้านทานในใจเรามากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ครับ เพราะมันคือสงครามภายใน
อ๋อ
กับกิเลสในใจเราเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือ ความตระหนี่ถี่เหนียว ความลังเล ความเสียดาย หรือแม้แต่ความไม่แน่ใจในผลของการให้ทาน ท่านถึงกับยกคำกลอนของนักปราชญ์โบราณมาอธิบายไว้เลยนะครับว่า ทานันจะยุทธันจะ สมาหุปันดิตา คือนักปราชญ์กล่าวว่า ทานกับรบเนี่ยเสมอกัน อเปปิสันเตพหุเกชินันติ ถึงผู้ทหารจะน้อย แต่ถ้าเป็นคนกล้าก็อาจชนะพวกคนขลาดที่มีมากกว่าได้ อัปเปนปิเจสัทธหมาโนทธาติ ฉันใด ถ้าคนมีศรัทธานะครับ ถึงจะมีของน้อยก็ย่อมให้ได้ เตเนโสลัปปเตสุขังปรัตถะ เพราะเหตุนั้นแหละ ทายกผู้ให้เนี่ยย่อมมีความสุขในโลกหน้า
อ๋ออ๋อเข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ มันคือการต่อสู้เอาชนะใจตัวเองนี่เอง เหมือนเวลาเราจะกดบริจาคออนไลน์ หรือจะให้เงินขอทานบางที ใจหนึ่งก็อยากช่วยมากๆนะคะ อีกใจก็คิดนู่นคิดนี่คิดถึงค่าใช้จ่ายอื่น หรือลังเลว่า เอ๊ะ เขาจะเอาไปทำอะไรต่อหรือเปล่า นี่คือสงครามย่อยๆในใจเราสินะคะ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการต่อสู้กับความเห็นแก่ตัว ความยึดติดในสิ่งที่เรามี ต้องอาศัยศรัทธา แล้วก็ความกล้าหาญทางใจไม่น้อยเลยครับ ถึงจะให้ได้จริง ๆ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม เนี่ยแหละครับ ความยากประการแรก
ชัดเจนมากค่ะ อืม ถ้าแค่การให้ยังยากขนาดนี้ แล้วความเพียรแบบที่สองล่ะคะ ที่ว่าเป็นของบรรพชิต คือผู้ออกบวช ในการละทิ้งอุปธิทั้งปวงเพื่อนิพพาน อันนี้ดูยิ่งใหญ่แล้วก็ซับซ้อนกว่าเยอะเลยคำว่าอุปธิที่อาจารย์พูดถึงเหมือนเป็นภาระที่เราแบกไว้เนี่ย มันคืออะไรกันแน่คะ
ครับคำว่าอุปธินี่สำคัญมาก ๆ เลยครับ ถ้าแปลตรงตัวอาจจะหมายถึงสิ่งที่ถูกแบกไว้ หรือสิ่งที่เข้ามารองรับประมาณนั้น แต่ในทางธรรมะเนี่ยท่านหมายถึงที่ตั้งหรือบ่อเกิดแห่งสุขและทุกข์ หรือถ้าจะพูดให้ง่ายกว่านั้น ก็คือเครื่องร้อยรัดที่มันผูกมัดเราไว้กับวงจรแห่งความทุกข์
เครื่องผูกมัด
ใช่ครับ หรือสังสารวัฏเนี่ยแหละครับ เป็นสิ่งที่ทำให้เรายังต้องเวียนว่ายตายเกิด รับทุกข์ซ้ำๆไม่จบไม่สิ้น พระพุทธองค์ท่านทรงจำแนกไอภาระหรือบ่อเกิดทุกข์หลักๆ ไว้ สี่ อย่างครับผม
สี่อย่างเลยเหรอคะ มีอะไรบ้างคะอาจารย์
อย่างแรกนะครับ เรียกว่า หนึ่ง. กามุปธิคำว่ากามในที่นี้คือกามคุณห้านะครับ
ค่ะ
ได้แก่รูปเสียงกลิ่นรส แล้วก็สัมผัสทางกายที่มันน่าพอใจ น่าใคร่ น่าปรารถนาทั้งหลาย กามุปธิก็คือบ่อเกิดแห่งทุกข์ อันเนื่องมาจากความสุขทางประสาทสัมผัสเหล่านี้แหละครับ
เอ๊ะ อาจารย์คะ ความสุขจากรูปสวยๆ เสียงเพราะๆ กลิ่นหอมๆ เนี่ย มันเป็นบ่อกเกิดทุกข์ได้ยังไงคะ ฟังดูเหมือนเป็นสิ่งดีๆ ที่เราก็แสวงหากันอยู่ใช่ไม่ใช่หรอคะ แปลว่าความสุขทางโลกเนี่ยก็เป็นปัญหาเหรอคะ เราควรจะ เอ่อ เลิกหาความสุขไปเลยหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ กามคุณห้าเนี่ยเป็นที่มาของความสุขทางโลก จริง ๆ ครับ อันนี้ไม่ผิด แต่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ตัวความสุขนั้นโดยตรงนะครับ มันอยู่ที่ธรรมชาติที่ไม่เที่ยงของมัน และท่าทีของใจเราที่เข้าไปยึดติดหลงไหลในสุขนั้นต่างหากล่ะครับ
อ๋อ
ดูซีรีส์หรือช้อปปิ้งที่มันให้ความเพลินชั่วครู่ แต่พอหยุดปุ๊บก็อาจจะรู้สึกว่างเปล่า หรือบางทีก็เกิดทุกข์จากการเปรียบเทียบกับคนอื่นอีก มันเป็นสุขที่ไม่แท้จริงครับ มันเจือด้วยความกังวล ความไม่แน่นอน มันก็เลยเป็นอุปธิหรือภาระอย่างแรกที่ผูกเราไว้จับความขึ้นขึ้นลงลงครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนดาบสองคม สุขแต่ก็แฝงทุกข์มาด้วยเพราะความไม่เที่ยงแล้วก็ความยึดติดของเรานี่เอง แล้วอย่างที่สองคืออะไรคะอาจารย์
อย่างที่สองคือ สอง. ขันธูปธิ ขันธูปธิครับ อันนี้จะลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะครับ มาจากคำว่าขันธ์ห้า ซึ่งก็คือองค์ประกอบห้าส่วนที่มาประชุมรวมกัน เป็นสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตหรือตัวตนของเรานี่แหละ
ค่ะ ขันธ์ห้า
ครับ ได้แก่รูปคือร่างกายวัตถุต่างๆ เวทนาคือความรู้สึก สุขทุกข์เฉยๆ สัญญาคือความจำได้หมายรู้ สังขารคือความคิดปรุงแต่งเจตนาต่างๆ และวิญญาณคือการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ หรือตัวจิตของเรา ไอ้เจ้าขันธ์ห้าที่เรารู้สึกว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเนี่ยแหละครับ คืออุปาทิหรือบ่อเกิดแห่งทุกข์โดยตรงเลย
โห อันนี้เหมือนกระทบความเชื่อเรื่องตัวตนของเราเต็มๆเลยนะคะ ว่าจริงๆแล้วเราที่เรายึดถือเนี่ย มันก็เป็นแค่เอ่อกองทุกข์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาเหรอคะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะคะ
เพราะว่าโดยธรรมชาติแท้จริงของมันนะครับ ขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยล้วนไม่เที่ยง คืออนิจจัง เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ ถูกบีบคั้น คือทุกขัง และไม่มีแก่นสารตัวตนที่แท้จริงให้ยึดถือได้ คืออนัตตา แต่เพราะความไม่รู้คืออวิชชา เราก็เลยไปยึดมั่นถือมั่นว่านี่คือตัวเรา นี่คือของเรา ความยึดมั่นนี่แหละครับ ที่เป็นต้นตอของทุกข์มหาศาลเลย ตั้งแต่ความกังวลเรื่องรูปลักษณ์ภายนอก ความกลัวแก่ กลัวเจ็บ กลัวตาย ความผิดหวัง ความพลัดพราก สารพัดเลยครับ ตัวตนที่เราแบกไว้นี่เอง คือภาระหนักอันที่สองครับ
ชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะ ความยึดมั่นในตัวตนที่ไม่เที่ยงนี่เองที่เป็นปัญหาใหญ่ แล้วอย่างที่สามล่ะคะ
อย่างที่สามคือ สาม กิเลสุปธิครับ กิเลสก็คือสิ่งที่ทำให้จิตใจเรามันเศร้าหมอง ขุ่นมัว เร่าร้อนไม่สงบสุข เหมือนไฟที่เผาลนใจเราอยู่ตลอดเวลา
อืม
หลักๆก็คือตระกูลของโลภะคือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น โทสะคือความโกรธ ความเกลียด ความขัดเคือง และโมหะคือความหลง ความไม่รู้ตามความเป็นจริง รวมถึงอนุพันธ์ต่างๆของมัน เช่น มานะ ความถือตัว ทิฏฐิ ความเห็นผิด วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย ทีนะ ความหดหู่ท้อแท้ อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน อหิริกะ ความไม่ละอายบาป และอโนตปปะ ความไม่เกรงกลัวผลของบาปครับผม
กิเลสเหล่านี้เองที่เป็นภาระหรือบ่อเกิดทุกข์ แต่กิเลสพวกนี้มันก็ดูเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มากๆเลยนะคะ อาจารย์ การจะละมันได้หมดนี้ดูเป็นเรื่องที่เอ่อยากมากๆ หรือแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนทั่วไปอย่างเราๆนะคะ
ยากแน่นอนครับ และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงเป็นอุปธิไงครับ กิเลสเหล่านี้เป็นตัวการโดยตรงเลยที่สร้างความทุกข์ในใจเราทำให้เราคิดพูดทำในสิ่งที่จะนำความเดือดร้อนมาให้ตัวเองและผู้อื่น ที่สำคัญมากๆคือ มันเป็นเหตุปัจจัยหลักที่ทำให้ต้องไปเกิดในภพภูมิที่ไม่ดี มีแต่ความทุกข์หรือสุขน้อยมากๆ เช่น อบายภูมิสี่คือนรก เปรต อสุรกาย ดิรัจฉาน มันจึงเป็นภาระที่ทั้งเผาลนจิตใจเราในปัจจุบัน และฉุดรั้งเราไว้ในวงจรทุกข์ในอนาคตด้วยครับ คิดง่ายๆก็เหมือนความขัดแย้งในที่ทำงานหรือในครอบครัว ที่บางทีมันบานปลายจากเรื่องเล็กๆน้อยๆส่วนใหญ่ก็เพราะกิเลสตระกูลโทสะหรือมานะความถือตัวเนี่ยแหละครับ
อือหือ เห็นภาพเลยค่ะ และภาระอย่างสุดท้ายอย่างที่สี่คืออะไรอะคะ
หน่อยนะครับ แต่หัวใจของมันก็คือเจตนา หรือความจงใจ ที่เป็นตัวขับเคลื่อน เป็นพลังงานที่มันปรุงแต่งให้เกิดการกระทำหรือกรรมอะครับ ทั้งทางกายวาจาและใจ ทั้งที่เป็นกรรมดีคือกุศล และกรรมชั่วคืออกุศล ซึ่งกรรมเหล่านี้ล่ะครับ ที่จะส่งผลให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป
เจตนาที่ปรุงแต่งกรรม อันนี้รวมถึงเจตนาดีๆด้วยเหรอคะ ดิฉันนึกว่ามีแต่เจตนาชั่วร้ายที่เป็นปัญหาซะอีก
นี่คือประเด็นที่น่าสนใจมากครับ อภิสังขารที่เป็นอุปธิเนี่ย มันรวมทั้งสองอย่างเลยครับ คือ หนึ่ง. อกุศลเจตนา อันนี้ชัดเจน เจตนาที่เป็นบาป มุ่งร้าย เบียดเบียน มันนำไปสู่ทุกข์แน่นอน สอง. โลกียะกุศลเจตนา คือเจตนาดีๆ ที่เราทำกันทั่วไปนี่แหละครับ
ค่ะ
เช่น การทำบุญให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิ แต่ว่ายังเป็นไปเพื่อผลในทางโลก เช่น หวังความสุข ความร่ำรวย ชื่อเสียง หรือแม้แต่หวังเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้น เช่น สวรรค์ หรือพรหมโลก เจตนาดีเหล่านี้ แม้จะให้ผลเป็นสุขก็จริงนะครับ แต่ก็ยังเป็นโลกียะ
โลกียะ
ครับ คือยังวนเวียนอยู่ในโลก ในสังสารวัฏยังไม่พ้นไปจากความไม่เที่ยง ความเปลี่ยนแปลง และความทุกข์ในที่สุด มันจึงยังเป็นอภิสังขารที่ผูกมัดเราไว้กับวงจรการเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดีครับ
เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ขอทำความเข้าใจนิดนึงค่ะ ถ้าดิฉันเข้าใจถูกนะคะ คือแม้แต่เจตนาทำดีมากๆ สร้างบุญกุศลเยอะแยะเลย แต่ถ้ายังหวังผลในทางโลก ไม่ว่าจะสุขสบายในชาตินี้ หรือไปเกิดที่ดีๆ ในชาติหน้า ก็ยังจัดเป็นอุปธิหรือเครื่องผูกมัดที่ต้องละเพื่อเป้าหมายสูงสุดคือพระนิพพานอย่างนั้นปะคะ อันนี้ฟังดูขัดขัดกับความรู้สึกนิดหน่อยนะคะ ที่ว่าทำดีก็ยังไม่พอ
ถูกต้องครับ และนี่คือความลึกซึ้งของคำสอนนี้จริง ๆ ในมุมมองของการหลุดพ้นจากวงจรสังสารวัฏโดยสิ้นเชิง คือนิพพานเนี่ย แม้แต่บุญกุศลระดับสูง ที่ทำให้ไปเกิดในพรหมโลก เสวยสุขยาวนานมากๆ ก็ยังไม่ถือว่าเป็นที่สุดครับ เพราะเมื่อหมดกำลังบุญ ก็ยังต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก ยังไม่พ้นจากทุกข์อย่างถาวร
อ๋อ
ดังนั้น อภิสังขารทั้งฝ่ายอกุศล และฝ่ายโลกิยกุศล จึงล้วนเป็นอุปธิ คือเป็นพลังงานที่ปรุงแต่งให้เกิดภพชาติใหม่ต่อไป เป็นภาระที่เราต้องแบกไว้ในสังสารวัฏครับ ถ้าจะให้เห็นภาพในชีวิตประจำวัน ก็อาจจะเป็นการทำงานหนักมากๆ เพื่อความสำเร็จ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ แม้จะเป็นสิ่งที่ดีในทางโลกนะครับ แต่ถ้ามันวนเวียนสร้างความเครียด ความคาดหวังและความยึดติดไม่สิ้นสุด มันก็ยังผูกมัดเราอยู่กับความทุกข์ในรูปแบบหนึ่งอยู่ดี
เข้าใจแล้วค่ะ มันเป็นเรื่องของเป้าหมายสุดท้ายที่ต่างกันจริง ๆ เพราะฉะนั้นความเพียรของบรรพชิตในข้อที่ สอง ก็คือการปฏิบัติธรรมอย่างเข้มข้น โดยเฉพาะการเจริญสติปัฏฐาน วิปัสสนา แล้วก็อริยมรรค เพื่อที่จะรู้เท่าทันแล้วก็ดับเหตุแห่งทุกข์ทั้ง สี่ กองนี้ คือความยึดติดในกามคุณ ความยึดมั่นในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวตน กิเลสที่เผาลนใจ แล้วก็เจตนาที่ปรุงแต่งกรรมให้เวียนว่ายตายเกิด เพื่อเป้าหมายเดียวคือการสลัดภาระทั้งหมดนี้ทิ้งไป เข้าสู่นิพพาน
ถูกต้องที่สุดเลยครับ เป็นความเพียรในระดับที่ต้องใช้กำลังมหาศาลจริง ๆ ทั้งสติ ปัญญา ความอดทน เพื่อจะดับเชื้อแห่งทุกข์เหล่านี้ให้หมดสิ้นไปจริง ๆ จึงเรียกว่าเป็นการละทิ้งอุปธิทั้งปวงครับ
ทีนี้พอเราเห็นภาพความเพียรทั้งสองแบบแล้ว ในประธานสูตรนี้ พระพุทธองค์ท่านให้น้ำหนักหรือให้ข้อสรุปไว้อย่างไรคะ ระหว่างความเพียรในการให้ทานของคฤหัสถ์กับความเพียรในการละอุปธิของบรรพชิต แบบไหนถือว่าสำคัญหรือว่ายอดเยี่ยมกว่ากันคะ
ครับ พระสูตรได้ให้คำตอบไว้อย่างชัดเจนเลยครับ หลังจากที่ทรงอธิบายความเพียรที่ทำได้ยากทั้งสองประการนี้แล้ว พระองค์ตรัสสรุปว่า อิเมสัมโขภิกขเว ทวินนังปทานานัง ยะทิดังสัพภูปุธิปฏินิสคายะ นิพพานายะประทานัง อิทัมเอเตสัมทวินนังปทานานัง อัคคมัคขายติ แปลความได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บรรดาความเพียรสองประการนี้ ความเพียรเพื่อบรรลุนิพพานอันเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวง เราตถาคตกล่าวว่าเป็นยอดเยี่ยม อัคคัมธัมมัง
อ๋ ชัดเจนเลยค่ะ หมายความว่าแม้การให้ทานจะเป็นความดีที่ทำได้ยากมากๆก็ตาม แต่ความเพียรเพื่อละกิเลสละความยึดมั่นละเครื่องผูกมัดทั้งหมด เพื่อความหลุดพ้นโดยสิ้นเชิงนั้นถือเป็นเป้าหมายที่สูงสุดและยอดเยี่ยมกว่า
ใช่ครับ ในแง่ของการดับทุกข์อย่างแท้จริง ถือว่ายอดเยี่ยมกว่าครับ และเพราะเหตุนี้เอง พระพุทธองค์จึงทรงกระตุ้นเตือนภิกษุ ซึ่งก็หมายรวมถึงผู้ที่มุ่งมั่นปฏิบัติ เพื่อความหลุดพ้นทุกคนนะครับ ให้ศึกษาและลงมือทำโดยตั้งปณิธานตั้งใจไว้เลยว่า เราจะเริ่มตั้งความเพียร เพื่อบรรลุนิพพานอันเป็นที่สละคืนอุปธิทั้งปวงนั้น เป็นการเน้นย้ำว่า นี่คือเป้าหมายหลักของการปฏิบัติธรรมครับ
พอจะสรุปแก่นสำคัญให้ฟังสั้นๆ อีกครั้งได้ไหมคะว่าทำไมความเพียรทั้งสองแบบนี้ถึงได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ยากทั้งคู่ แต่ยากในคนละมิติกันคะ
สรุปได้ครับ การให้ทานที่เป็นความเพียรของคฤหัสถ์นั้น ยากเพราะต้องอาศัยศรัทธาเป็นฐานสำคัญ และต้องใช้กำลังใจในการเอาชนะความตระหนี่ ความลังเล ความเห็นแก่ตัว ซึ่งเป็นกิเลสที่ฝังรากลึกในใจเรา เปรียบเหมือนต้องออกรบกับข้าศึกภายในตัวเองนั่นแหละครับ
ค่ะ แล้วส่วนการละอุปธิเพื่อนิพพานของบรรพชิตล่ะคะ
ส่วนการละอุปธิเพื่อนิพพานนั้น ยากยิ่งกว่ามากๆครับ เพราะมันคือการเดินทางที่ทวนกระแสอย่างแท้จริง
ทวนกระแส
ใช่ครับ ทวนกระแสกิเลสตัณหา ที่มันไหลเชี่ยวอยู่ในใจเราตลอดเวลา ทวนกระแสความยึดมั่นในตัวตนในขันธ์ห้าที่เราคุ้นเคยกันมาตลอดชีวิต หรืออาจจะหลายชีวิต และทวนกระแสของสังสารวัฏคือวงจรการเกิดตายที่มันดำเนินมาอย่างยาวนานเหลือเกิน มันต้องอาศัยความเพียรหรือวิริยะที่เข้มแข็งและต่อเนื่องในระดับสูงสุดจริง ๆ ต้องใช้ทั้งสติที่เฉียบคม ปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริง ความอดทนที่ไม่ย่อท้อ และการปฏิบัติที่ถูกต้องตรงทาง เพื่อขุดรากถอนโคนกิเลส ละความยึดมั่น และตัดเจตนาที่นำไปสู่ภพใหม่ ให้สิ้นซากไปเลย มันจึงเป็นการงานที่ยากลำบากอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ครับ นี่คือเหตุผลที่ทั้งสองอย่าง จึงเป็นความเพียรที่พระพุทธองค์ ตรัสว่าหาได้ยากในโลกครับ
โอ้โห กระจ่างแจ้งมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เราได้เห็นภาพความพยายามสองรูปแบบที่ประธานสูตรชี้ว่าเป็นของยากจริง ๆ ทั้งการแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่ต้องต่อสู้กับความตระหนี่ของคฤหัสถ์และการเดินทางทวนกระแสโลกเพื่อขัดเกลาและละวางภาระหนักคือ อุปธิทั้งสี่ประการของบรรพชิต หรือผู้ที่มุ่งสู่ความหลุดพ้น
ใช่ครับ และมีมุมที่น่าสนใจให้เราลองนำไปพิจารณาต่อยอดได้นะครับ แม้ว่าพวกเราส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้ดำรงชีวิตแบบบรรพชิตเต็มตัว ไม่ได้ตั้งเป้าหมายสูงสุดที่การละอุปธิเพื่อนิพพานในทันทีทันใด แต่การทำความเข้าใจเรื่องอุปธิทั้ง สี่ อย่างนี้ คือกามคุณ ห้า ขันธ์ห้า กิเลสต่างๆ และเจตนาที่ปรุงแต่งกรรมหรืออภิสังขารเนี่ย มันก็เหมือนเราได้แผนที่มาฉบับหนึ่งนะครับ ที่ช่วยชี้ให้เห็นว่าอะไรคือบ่อเกิดของความสุขที่ไม่ยั่งยืน และความทุกข์ที่แท้จริง หรืออะไรคือภาระที่เรากำลังแบกอยู่ และผูกมัดเราไว้ในชีวิตประจำวัน
เป็นแผนที่ที่ช่วยให้เราเข้าใจตัวเองและชีวิตมากขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ครับผม และคำถามทิ้งท้ายที่เราอาจจะลองนำไปใคร่ครวญกับตัวเองดูก็คือ ในบรรดาอุปธิหรือภาระทั้ง สี่ รูปแบบนี้ ความสุขทางโลก ความยึดมั่นในตัวตน กิเลสในใจ และเจตนาที่ขับเคลื่อนชีวิต มีรูปแบบไหนที่ดูเหมือนจะส่งผลกระทบ หรือเป็นงานยาก เป็นสงครามภายในที่เรากำลังเผชิญหน้า หรือพยายามต่อสู้อยู่มากที่สุดในชีวิตของเราเองณขณะนี้ การตระหนักรู้ในภาระหรือสมรภูมิของตัวเองนี้ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเพียรในรูปแบบที่เหมาะสมกับเรา ที่จะนำไปสู่ความเข้าใจตนเอง ความทุกข์ที่เบาบางลง และอาจจะนำไปสู่ความสุขที่สงบเย็นอย่างแท้จริงมากขึ้นก็เป็นได้นะครับ